สวัสดีครับวันนี้เนี่ยครับผมณเด่นนะครับจะมาแนะนำเจ้า Basspro Max ตัวนี้นะครับคือมันขึ้นโฆษณาจนเราแบบรำคาญมาก โมโหมากเดี๋ยวมันโฆษณาอีกแล้วดูนู้นดูนี้อยู่มันมาอีกแล้วโมโหนะครับเลยซื้อแม่งซะเลยนะครับมา500กว่าบาทนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาใช้เองนะครับไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆนะครับ อันนี้ก็คือมันไม่ได้แบบ unbox อะไรนะคือซื้อมาใช้ได้ประมาณเกือบเดือนแล้วแหละ จนเราใช้เป็นแล้วเราก็ค่อยมาแนะนำเพื่อนๆนะเผื่อใครอยากได้ มันก็ไม่เหมือนตัวที่มันแพงๆนะก็หลักร้อยอ่ะก็ลองดูได้อ่ะผมว่ามันก็ ใช้ได้นะ คือเราไม่ต้องมาใส่ที่คาด headphone ไงผมเรามันก็จะไม่แบนใช่ป่ะ ตัวนี้เราก็ อย่ารู้หูเราเลยนะแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี เชื่อมบลูทูธกับตัว PC ของเราด้วยนะ คือเรานั่งดูคอมเนี่ยเราใส่หูฟัง ใส่ตัวเนี้ยสบายเลย แล้วมันก็ชาร์จเต็มเร็วด้วยนะตัวเนี้ยแถมมันยังเป็น power bank ในตัว นะบางทีแบตโทรศัพท์เราหมดเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ยเป็น power bank ได้นะตัวกล่องของมันเนี่ย ก็ค่อนข้างใช้ง่ายนะใช้สะดวกดีแล้วเสียงเบสเสียงเพลงมันก็เพราะดีด้วยแล้วก็เก็บเสียงของ รอบสิ่งแวดล้อมอ่ะค่อนข้างใช้ได้เลยนะก็สมราคานะผมว่าราคานี้ค่อนข้างคุ้มเลยเพื่อนๆ ตัววัสดุมันก็ดีเลยนะ แบบดูมันใช้ได้เลยอะตัวพลาสติกก็แข็งดี มีที่ชาร์จนะอันนี้เป็นแบบ Type C นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะลองมาเชื่อมกับบลูทูธ ของมือถือดูนะ ก็กดตามผมได้เลยนะนี่เข้าไปที่ บลูทูธ เปิดที่ยังเปิดแล้วก็มาดูนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะเนี่ย BPX เนี่ย Limited นะครับกดเข้าไปเลยนะนี่มันก็จะ เชื่อมต่อระหว่างที่เชื่อมต่อให้เราเปิดด้วยนะครับเปิดตัวที่เก็บหูฟังออกมาแล้วก็ดึงหูฟังออกมาอันนึงนะให้มันกระพริบไฟเป็นสีฟ้ามันจะได้แบบ ซิงก์กับสัญญาณนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวลองดูนะอันนี้มันเชื่อมต่อไม่สำเร็จเห็นปะ นี่ต้องหยิบออกมาก่อนนี่หยิบออกมาแบบนี้เห็นไหมมันจะมีสีฟ้าไฟสีฟ้าขึ้น พอเราหยิบออกมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเชื่อมกันได้เลย ดูนะ นี่คือเชื่อมแล้วเนี่ย ไฟมันหายหมดแล้ว นี่มันเชื่อมกันสำเร็จแล้ว นี่ ทีนี้เราก็เปิดเพลงฟังได้ เปิดเพลงฟังจากมือถืออะไรได้หมดนะ สบาย ตอนที่เรานอนที่นอนอย่างเงี้ย ผมว่ามันสะดวกมาก เพราะว่าแหย่หูไว้เลย ไม่ต้องใส่ที่คาดหัว headphone อะ รำคาญนะอย่างนั้นอะ นี่ผมก็ตอนทุกคืนนะก็แล้วที่เรานอนดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ สบายอะ สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณ 4 วัน 5 วันเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้บ่อยแค่ไหนด้วย ต่อไปนะครับ มาดูวิธีเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ PC ของเรานะเนี่ยก่อนอื่นเลยคุณต้องมีตัวนี้ก่อนนะ เนี่ยมันจะเป็น 4.0 น่ะ ประมาณนี้นะ เวอร์ชั่นใหม่ ตัวเล็กๆให้เราซื้อมาเลย ถ้าเราซื้อมาเสียบตรงคอมเรามันตรงที่เราเชื่อมบลูทูธเนี่ย มันจะมีปุ่มสีฟ้านะ ให้เราเปิดได้ ถ้าเราซื้อแล้วเราก็เสียบเข้าไป เสียบไปเลยนะ เพื่อนๆ เสียบแบบนี้แหละ ถ้าเสียบไปแล้วเวลาเราต้องการเชื่อมบลูทูธกับอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่เชื่อมบลูทูธได้นะ มันจะมีปุ่มให้กด เดี๋ยวดูตามผมไปเลยนะนี่ มาที่แถบข้างล่างนะครับ เมนูแถบให้เราพิมพ์ นี่ผมพิมพ์ไว้แล้ว มันจะมีคำว่า Bluetooth นี่ and other device เนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยให้เรากด on off ได้ ถ้าเราไม่มีตัวที่เอามาเสียบมันจะไม่มีนะตัวนี้ นี่แล้วก็เปิด ข้างบนปุ่มบวกนั้นจะเป็นปุ่ม add นะ เพื่อนๆจะเป็นปุ่ม add อุปกรณ์บลูทูธของเรา ทีนี้เราเปิดกับมือถือไว้แล้วใช่ไหมให้เรามาปิดของบลูทูธของมือถือไปก่อนเลย เพราะเราจะมาเชื่อมกับคอม นะ อันนี้ผมเคยเชื่อมไปแล้ว มันก็เลยจะมีตัว บลูทูธอยู่ ถ้าไม่มีครั้งแรกเลยให้เราเข้าไปตรงนี้นะเนี่ยตรงคำว่าบลูทูธตัวนี้ add a device เนี่ย กดเข้าไป add แม้มันจะมีมาให้เลือกเต็มเลยนะ ว่าตัวไหนที่มันบลูทูธได้เนี่ยมันก็จะโชว์ ถ้ามันเปิดอยู่นะ มันก็จะโชว์ให้เรา add กับคอมได้ สะดวกมาก นี่ตัวนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้มัน connect ไปแล้วนะครับ ถ้าสำเร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยมันจะเป็น voice music เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เลย แปลว่าเราฟังเสียงในคอมเนี่ย มันจะเข้าบลูทูธที่เราซื้อมาแล้ว นี่ก็ disconnect แล้วก็ remove นะครับ มันโชว์แบตด้วยนะว่าแบตเหลือเท่าไหร่ ในคอมนะ ในคอม สะดวกมาก ตัวนี้สะดวกชอบเลยนะ ที่ซื้อมานี่ชอบเลย เวลาไปเที่ยวไหนก็พกไปได้ ชาร์จทีเดียวอยู่ได้หลายวันคุ้ม แค่นี้เองนะครับสำหรับเจ้าตัว Basspro Max ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมรีวิวนี่ออกรุ่นใหม่แล้วนะ นี่ผมก็จะใส่แบบนี้ นี่บาย แล้วมันเก็บเสียงด้วยนะ เก็บเสียงที่วงทีวีด้วย แทบไม่ได้ยินเลยอ่ะ หล่นหลายรอบแล้วก็ไม่พัง ถือว่าอึดถึกทน ในราคา500กว่าบาท คุ้ม นี่ไม่ต้องใส่อย่างนี้ละ นี่เห็นไหมหัวมันจะแบน นี่ หัวมันจะแบนเลย นี่ใส่ที่รูหูแล้วมีให้เลือกด้วยนะ ที่ใส่ในรูหูมันจะมี3ขนาด นะครับ ก็ลองเปลี่ยนกันดู ว่ารูหูเรามันใหญ่มันเล็กแค่ไหน นี่ แล้วก็มีปัดได้นะปัดเปลี่ยนเพลง ปัด stop start ได้อะไรอย่างเงี้ยลองใช้กันดูใช้ไม่ยากครับ นะ อันนี้ใครอยากซื้อตามก็ได้เลยนะครับ แต่ตัวใหม่รุ่นใหม่มันสวยมากนะ แบบแพ็กเกจสวยกว่าตัวนี้อีกอะบอกตรงเลย ราคาสูงกว่ากันไม่เท่าไหร่ แต่ว่าวิธีการใช้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ตามนี้เลย โอเคก็ วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะมาทำคลิปให้ใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีจ้า